เฮ้ยนินจาไปไหนวะ
นู่นครับนินจาอยู่นู่นครับ
อยู่ข้างหน้านู้น
ร้านหน้าถุงมือครับ ถุงมือมา
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก็ล้มหรอก
พี่ต้องเลือกนะพี่ต้องเลือก พี่จะเอาอะไร
เฮ้ยจังหวะดีแล้วต้อง
รอดูนะฮะ เรียกว่านะเอ่อมาบึกจำบึกนะท่านผู้ชมครับ หรือว่าหุยเล่หุยนะฮะ คุณนินจาอยู่นะครับว่า <laughs> ชูสองนิ้วนะ นี่ครับ บึกจำบึกจำบึกจำบึก จำบึกจำบึกจำบึกบึกจำบึกจำบึก ยกที่สองนะท่านผู้ชมครับ
หมดแรงแล้ว
เอ้ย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  เอ้ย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 เอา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 อีก เออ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  กินกันไม่ลงจริงครับคุณผู้ชม
ตำรวจเขาฟิตนะฮะ ตำรวจเขาฟิต สนุกสนุกไม่ไร
ท่านผู้ช่วยใหญ่นี่แขนผมมีแค่นี้เอง แขนไม่มีอะไร รอบนี้จริงนะ
แท้จริง
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็น รอบที่สาม
สนุกดีโอ้เหนื่อยวะ
อาจารย์มือเป็นไงบ้างอาจารย์มือเล่าไหม
โอ้ยแข็งแรงทุกคน เฮ้ยคืนคืนไหมยัง
ยังครับ
คืนนินจาไปดิ